นโมมิพุทธเตชะสารตานตายธรรมมิกาเตชะปัสสิติปัสสิทวานารายปารมิสุราสีติพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภี พระขากาสมุทาผู้ตุงขังข้าจะสารพเจียปาสิทธิปาวันตุเตจัยยาใจยาทอรณีทอรณีอุทาทีอุทาทีนาทีนาทีใจยาใจยาข้ากลละตนละนิใสนิไรใสเสนาเม ปุราชจะพ้นนอรธีชัยยชัยคัคำพีประสมพีนาเคนทานาขีปีสัตยภูตากาลีชัยยชัยตุลนิมิตาโรจีชัยยชัยสิงกีสุาธานาโมกาชาชัยยชัยวรุณ นามูคาสาตราชัยยะชัยยะจมปะพินาคากละคันทกชัยยะชัยยะกัดยะพลนาตุรงสุกราผูชมสีหาพิยาคาทีปาชัยยะชัยยะวรุณนามูคาญาตราชีตาคีตาเสนนาฮารี ปุนาสุทินโอรณีชัยยชัยยสุขาสุขาทีวีชัยยชัยยทอรณีตาเลสัทาสุชัยยชัยยชัยยทอรณีสันตินสัทชัยยชัยยมังการาตัญญาภาวะเคชัยยชัยยวรุณนายัก เกชัยยาชัยยารักษาสุรภูชัดเจชาชัยยาชัยยาพรหมินทัคขณาชัยยาชัยยาราชาธิราชศักชัยชัยยาชัยยาปทาวิงสัพพังชัยยาชัยยาอรหันต์า ปัจเจกพุทธสาวังชัยยชัยยะมหสุโรฮาโรหาินเทวาชัยยชัยยพรหมมาสุรักโคชัยยชัยยะนาโควิรุณหาโควิรูปะโคจันพิมารวิอินโทจเวนณเตโยจักุเวโร วารุโนปิจารกิวายุจปาจุนโหกุมารตถารัตโกอัฐาราสมหาเทวาสิทธิตาปัสสอตถายโยอิสิโนสาวกัสัพพะชัยยราโมภวันตุเตชัยธรรมโม จะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยากรรมเอเตนะใช้ยาเตเชนะชัยยโสทีภาวนตุเตเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธัสสิริมาโต Ayam merasa japa di mata para cayo uko sayam po di mande pamu di tahajaya tata pramatana mahisino cayo pi putasa siri Ayam merasa japa Pimato para cayo อุโคสยัมโพธิมันเดปโมปิตาชัยยตาธาอินทคนามหีสิโนชโยปิพุทธาสาสิรมาโตอายังมาราสจปาปิมาโตปาราชโย Ukko sa yam po ti man de pa mo ti ta chay ata tha te wa kana ma he si no chay yo pi putha sa si ri ma to ayang ma pa pi ma to pa yo ukko sa yam พโพธิม <py> ันเนปะโมทิตาชัยยัตตะสุปันนะคะนามะหิสิโนชัยโยปิปุทธัสสะสิริมะโตอะยังมรสสะจะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเนปะโม ทิตาชัยตาธานาคคานาไมหิสโนชโยทีพุทธศาสิริมาโตอายังมารัสจาภาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพทิมันเดปามุ ทิตาชัยยตทาสารัมภาคนามหิสิโนชยันโตโพธิยามมเลสหกายนั่งนั่นพิวัฒโนเอวังตาวังมิชายโยโหหิชายตสุชายามังคาเลอปาราชิตาปันลังเก Si se patawipo kare, api se ke sapabudhanan, tak kapatopamu สุปาภาตังสุหุติตังสุขานุสุมุูโตจะสุยิตังพระมจาริสุปัทักินังกายกรรมังว่าจากรรมังปักฐกินังปักฐกินังมโนกรรมังปานิทิเตปักฐกินางปัก ทินานิกัตตวานละพันตัเตปปะทกขินิเตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหะพุทธสสสเนอโรคาสุขิตาโหตัสสะสัพเดหิยาติภิสุนันตุ โนตุเยเทวาอาซามิงธาเนียติกาตาทิคายุกาสัทาโหนตูสุกิตาโหนตุสัพพะทารักขันตุสัพพะสัตตาังรักขันตูคินาสาสนังยั